กูอยู่ที่ไหน
กวนตีนฉิบหาย กูไปละ เฮ้ยมึงยังอยู่หรอ
ใช่แต่มึงยิงกูทำไม จะทำไร
เฮ้ยทำไมไม่ตายวะ
เสร็จกู
ขอโทษ
พ่อมึงอะ
กูไม่ตายได้ไงวะ
ไม่เป็นไร กูก็มีปืน
ฮะ กูยอมแล้วเป็นเพื่อนกับกูไหม
มินิกันกับ RPG มันเข้ากันได้เป็นเพื่อนกัน
เป็นง่ายจังวะ
เราลงไปได้ไหม ว้าว พวกกูฟื้นคืนชีพได้ไง คุย พวกเราไปยิงคนนั้นกัน
กูได้ยินจากสวรรค์ว่ามีคนจะมายิงกูว่ะ เฮ้ย หน้าคุณไปกันต่อ
เค
ไม่สำเร็จวะ
ทำไรกันดีวะ
ทำพ่อมึง
โทษ
เฮ้ย
อย่ายิงกู เฮ้ยเฮียอะไรวะนั้นแต่ปืนกากๆไม่เอาหรอก กลับมา
ทำดีมาก
เดินกันต่อ ใครวะนั้น
เอาปืนจ้องหน้าอยู่ ไรวะ สภาพไม่ได้เรื่อง
มึงเปล่าไม่ได้เรื่อง ยิงหาพ่อมึงอะ
จะยิงเพื่อนกูทำไมละ
ก็มันทำกูก่อน
แล้วมันดักหัวมึงเหรอ
เพราะมึงเลย
มึงด้วย
ทรมานน่าดู คิดถึงเพื่อนไหม โอเค
เหนื่อยจริงๆ
โอ้ RPG อยู่ตรงนั้นไม่เอาดีกว่า
ไอสัตว์กูตายอีกละ เฮ้ย ทรมานจัง ขึ้นมานี้
โคตรปวดหูเลย
จริง
กูอยู่สวรรค์ดีกว่า กลับมา